พระอาทิตย์ตกน้
เรือก็ชะลอชะลอแล้วค่ะ เตรียมเข้าฝั่งแล้ว
มันออกทางนี้
ลองค่ะลอง
อันนี้ชื่อท่าเรือบ้านพร้าวค่ะ
ำเห็นตะวันออก
บางอะไรนะบาง
นี่เหนือ อันเนี้ยเหนือ
เบาเบาเยอะ
เกาะลิบง
เสื้อเหลืองเสื้อเขียวแล้วนะ
ตะวันตกเหนือใต้
ๆใช่ใช่ใช่ติดดี
แล้วเดี๋ยวจะต้องนั่งตุ๊กๆต่อไปอีกค่ะ
เสื้อเขียวนั่นแหละเลยน้องหมอเรา
อ่า
เห็นไหมคะเห็นชื่อท่าเรือไหมคะ
ท่าเรือเพิ่งสร้างเสร็จ
อ๋อค่ะ
ยังใหม่เหรอ
เออหลังคาหลังคาแบบสมัยใหม่เลย
สร้างใหม่
ท่าเรือสร้างใหม่ค่ะเพิ่งสร้างเสร็จ
โปรดสังเกตหลังคาสองสองอันศาลานี้กับศาลาข้างหลัง
สังเกตนะคะศาลา ขาวๆกับศาลาสีน้ำตาลเข้มๆค่ะหลังคาค่ะ
หลังคา หลังคา ใหม่เอี่ยมเลยค่ะอันเนี้ย
น้องว่าใช่ว่าใช่
ถึงแล้วค่ะท่าเรือบ้านพร้าว <laughs> เป็นศิลปกรรมปนเปกันระหว่าง ความเก่ากับความใหม่ <laughs>